สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ คนขับมืออาชีพครับ เล่นกับหิน SK 200 SM ครับ ตักใส่หกล้อดั้ม ประมาณ 5-6 ตัก แมคโครต้องรอก่อนเอ้ยรถหกล้อต้องรอก่อนนะ เพราะว่า กำลังเคลียร์พื้นที่ก่อน ต้องให้มันได้ระดับครับ เดี๋ยวขุดไปเดี๋ยวไม่ได้ระดับ ต้องมาแก้ไขอีกยากเพราะว่ามีแต่หิน จะเดินไปทางไหนก็เจอแต่หินครับ โอ้ โอ้ต้องจับมือหน่อย โอเคครับ <laughs> สุดยอด <laughs> ต้องจับมือมาทีไรต้องจับมือครับ เพราะว่า เดี๋ยวหาว่าเรา ไม่สนใจเขามือ <laughs> หรือว่าเขาไล่เราหรือเปล่าไม่รู้เลย อ้าว อันนี้ก็คลุกไปเลยครับหมายถึงว่ามิก ระหว่าง หินกับ ดินแห้งกับโคลนครับตรงนี้จะเป็นน้ำเป็นโคลนเขาจะมิกไว้เลยครับแล้วก็ตักใส่ ให้กับ10 ล้อ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับเหลือนิดเดียวฝั่งนู้นก็เหลือนิดเดียวเหมือนกัน ไปได้ไวมากเร็วมาก ได้เวลาตักแล้วครับ เดี๋ยวหนุนแท็กก่อน คนขับมืออาชีพเขาต้อง รถต้องนิ่งอุ้ย รถนี้ต้องนิ่งตลอดเวลาครับ ถึงจะทำงานได้แบบ มั่นคง ดู พื้นที่ต้องเรียบ เขาเรียกว่าระดับมืออาชีพ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก็มืออาชีพไงนะ รถนี้จะไม่กระดิกเลยครับ แทบจะไม่โยกเยกเลย พื้นที่ของเขานี่จะ เรียบ อันนี้6 ล้อครับฝั่งนี้ ตักที่2ครับ หมอตาล ดัมซิ่ง อุ้ย โอ้ เขาเรียก ฮะ อ๋อ ได้กี่เที่ยวแล้ว ได้กี่เที่ยวแล้ว ไม่ดูบ่20วิ่งง่ายแล้วครับ ถ้าไม่มีฝนนี่ฉลุยเลยครับ อันนี้พ้นขีดอันตรายแล้วครับทุกทีมงานครับ ไม่มีคำว่าไม่เสร็จครับงานนี้จบแน่นอน 100% เพราะว่าอยู่มุมบนหมดแล้ว ฝั่งโน้นก็จบแล้วครับ อันนี้เขามาเริ่มฝั่งนี้ แล้วเขาจะย้ายไปตรงไหนก็ไม่รู้นะ ถ้าไกลเราก็ไม่ได้ติดตามไป ถ้าใกล้ๆเราก็จะมาถ่ายทำให้ดูครับว่า ความคืบหน้าของเขาแต่ละงานของเขาเป็นไงใส่ไม่เยอะครับ พอประมาณ ชอบมากเลยนะไอ้คันเนี้ย ถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอามาสักคันหนึ่งครับไม่มีงานไม่เป็นไรครับเราชอบ เอามาจอดไว้ก็ได้ <laughs> ด้วยความชอบ มันดูแล้วมันสวยดี แต่ราคาไม่เบาเลยเนี่ย เอ้ยพอพอพอลูกพี่ เจอหินแล้วครับ อ๋อเจ้าหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ยังอยู่ครับ คันนี้ยอมรับ ในการทำงานของเขานะ สู้ไม่ว่าจะยากหรือง่ายครับ อุ้ยเจอหินครับอู้ นี่แหละเขาว่าคนสู้งาน คนจริงใจคน ที่เอาใจใส่กับงานครับ การขับเหมือนกันขับก็ใช้ได้ รถไม่ค่อยจะเสียเท่าไหร่ สู้จนจบครับ แบบนี้ได้ไปต่อแน่นอน 100% ครับไปไหนเขาก็เรียก สังเกตเลยนะ ถ้าใครมีอยากมีงานต่อ อย่าหนีงานครับ การหนีงานทำให้ เราเสียงานในอนาคตครับ วิ่งไม่ได้ก็ต้องจอด แล้วก็ช่วยเขาเล็กๆน้อยๆไป <laughs> ถ้าไม่มีงานอื่น ถ้ามีงานอื่นก็ ไปวิ่งก่อนอะไรประมาณนี้ <laughs> ยางเก้า ไปเลย พอแล้วลูกพี่ อ้าว เที่ยวละ 50 บาท ตั้งแต่ต้นจนจบนั่นแหละ อันนี้ชายบ้านนาครับ มาช่วงจบแล้ว ช่วงจบฤดูกาล มาเพื่อจะตอกบัตรคิวได้ไปต่อครับ <laughs> พูดเล่น พอร่วมช่างครับ ส่งประกวด ไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว 30 นิ้วหรือเปล่า นั่นแหละ อยู่จนวาระสุดท้ายครับ สู้เต็มที่ เดี๋ยวลองนับดูว่าเขาใส่กี่ตัก อันนี้ตักแรกผ่านไปครับ ตักที่สองเริ่มกระตึบกระตึบเข้ามาแล้ว นี่ตักที่สองนะ สามตัก ตักแต่ละตักก็อุ้ม อุ้มล้นบุงกีนั่นแหละ สี่ตักครับ น่าจะห้าแหละ อ้าว ตักที่ห้าครับ ไป ห้าตัก เห็นไหม ดูเขาขับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยครับ